หลอกให้บริหารกล้ามเนื้อก่อนนะคะเพราะว่าบางท่านเองนี้อาจจะเดินทางมาอาจจะรู้สึกเหมือนเพลียๆแต่ว่าตอนนี้รู้สึกตัวแล้วนะคะสะดุ้งตื่นละนะคะแล้วเราก็จะเริ่มเข้าสู่บรรยากาศของการประชุมอย่างเป็นทางการแล้วค่ะวันนี้นะคะเนื่องจากว่าเราได้รับเกียรตินะคะจากทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และท่านก็เป็นประธานกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติด้วยให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดประชุมนะคะแล้วก็ผู้ที่จะขึ้นกล่าวรายงานนะคะ ท่านเป็นนายแพทย์ขออภัยค่ะท่านนายแพทย์จรัญตฤณวุฒิพงศ์นะคะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและเป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านการแพทย์และสาธารณสุขค่ะดิฉันทราบว่าท่านประธานของเรานะคะพร้อมแล้วแล้วก็ ท่านที่จะกล่าวรายงานของเราก็พร้อมแล้วด้วยนะคะดิฉันขออนุญาตขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับท่านประธานของเรานะคะนายแพทย์ประดิษฐ์สินทวนรงค์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเรียนเชิญบนเวทีเพื่อรับฟังคำกล่าวรายงานค่ะและขออนุญาตเสียงขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านนายแพทย์จรัญตฤณวุฒิพงศ์ด้วยนะคะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติผู้ทรงคุณวุฒิด้านการแพทย์และสาธารณสุขจะเป็นผู้กล่าวรายงานขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับทั้งสองท่านค่ะ
เรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ประธานคณะกรรมการ หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ กระผมต้องขอขอบคุณท่านที่กรุณา ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดการประชุม รับฟังความคิดเห็นทั่วไป จากผู้ให้บริการและผู้รับบริการ ระดับประเทศปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตาม พระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติมาตรา สิบแปด วงเล็บ สิบสาม ในวันนี้ ในฐานะประธานอนุกรรมการ ด้านการสื่อสารและประชาสัมพันธ์ ภายใต้หลัก ภายใต้คณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ได้รับ มอบหมายให้กำหนดแนวทาง และจัดการประชุม เพื่อให้คณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ รับฟังความคิดเห็นทั่วไป จากผู้ให้บริการและผู้รับบริการเป็นประจำทุกปี ตามมาตรา สิบแปด วงเล็บ สิบสาม แห่งพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ พอศสองพัน ห้าร้อยสี่สิบห้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง การปรับปรุงคุณภาพมาตรฐานบริการสาธารณสุข สอง กำหนดหลักเกณฑ์ในการกำหนดค่าใช้จ่าย เพื่อให้ หน่วยบริการและเครือข่ายบริการ และ สาม การพัฒนาระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ซึ่งคณะอนุกรรมการด้านการสื่อสารและประชาสัมพันธ์ ได้จัดทำข้อบังคับ และ ของคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ว่าด้วยหลักการการรับฟังความคิดเห็นจากผู้ให้บริการและผู้รับบริการพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ประกาศใช้ตั้งแต่วันที่ สิบ มกราคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สำหรับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ได้ดำเนินการจัดการประชุมรับฟังความคิดเห็นทั่วไป จากผู้ให้บริการและผู้รับบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมทั้งผู้ที่มีส่วนได้เสีย นักวิชาการและผู้ทรงคุณวุฒิ ขยายครอบคลุมทุกจังหวัด และจัดเวทีระดับเขต สิบสาม เขต ทั้งในรูปแบบประชุมเครือข่ายสุขภาพ สมัชชาสุขภาพ ตั้งแต่เดือนมกราคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และล่าสุด สปสช เขต สิบสาม กทม จัดประชุมโซนฝั่งตะวันตกเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคมที่ผ่านมา สรุปผู้เข้าร่วมประชุมในระดับจังหวัดและระดับเขตทั่วประเทศจำนวน เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด คน การประชุมครั้งนี้ เป็นการจัดการประชุมรับฟังความคิดเห็นทั่วไปจากผู้ให้บริการ และผู้รับบริการระดับประเทศ ซึ่งเป็นการสรุปผลการรับฟังความคิดเห็น จากเวทีรับฟังความคิดเห็นทั่วไประดับเขตให้มีความชัดเจนเป็นรูปธรรมในเจ็ดประเด็นได้แก่ หนึ่ง ด้านประเภทและขอบเขต การให้บริการสาธารณสุข สอง ด้านมาตรฐานบริการสาธารณสุข สาม ด้านบริหารจัดการสำนักงาน สี่ ด้านการบริหารจัดการกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ห้า ด้านการบริหารจัดการกองทุนหลักประกันสุขภาพ ท้องถิ่นและพื้นที่ หก ด้านการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน และ เจ็ด ด้านการรับรู้และคุ้มครองสิทธิ เพื่อรวบรวมเสนอต่อคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ โดยมีผู้ร่วมประชุมเป็นผู้แทนจากเขตเขตละ ยี่สิบเอ็ด คน ประกอบด้วยผู้ให้บริการ ผู้รับบริการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นักวิชาการหรือผู้ทรงคุณวุฒิรวม สองร้อยเจ็ดสิบสาม คน และได้รับเกียรติจากคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ คณะกรรมการควบคุมคุณภาพและมาตรฐานบริการสาธารณสุข และอนุกรรมการที่เกี่ยวข้อง ร่วมรับฟังความคิดเห็นทั่วไปครั้งนี้ด้วย บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ประธานคณะกรรมการหลัก ประกันสุขภาพแห่งชาติ กล่าวเปิดการประชุม และเพื่อเป็นเกียรติสำหรับผู้เข้าร่วมประชุมในการที่จะให้โอวาทในการเป็นเจ้าของระบบ หลักประกันสุขภาพแห่งชาติร่วมกันต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับผม
ครับเรียนท่านประธานอนุกรรมการด้านการสื่อสารและประชาสัมพันธ์ท่านกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ท่านกรรมการควบคุมคุณภาพและมาตรฐานบริการสาธารณสุข ท่านอนุกรรมการท่านเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมมีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมรับฟังความคิดเห็นทั่วไปจากผู้ให้บริการและผู้รับบริการระดับประเทศประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในครั้งนี้ ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ได้พัฒนามาอย่างต่อเนื่องตลอดเวลากว่า สิบสอง สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา ด้วยจุดเด่นของพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่กำหนดให้มีการจัดประชุมรับฟังรับฟังความคิดเห็นทั่วไปประจำปี จากผู้ให้บริการและผู้รับบริการในระบบ ทำให้ได้ข้อเสนอที่เป็นผลลัพธ์ของการพัฒนากระบวนการทำงาน ร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ และปราศจากช่องว่างกับองค์กรภาคีทุกภาคส่วน ซึ่งนำไปสู่ความเป็นเจ้าของระบบหลักประกันสุขภาพร่วมกัน ผลสรุปการประชุมรับฟังความคิดเห็นทั่วไปในแต่ละปีถือเป็นข้อมูลที่สำคัญต่อการพัฒนานโยบายของคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ส่งผลให้ประชาชนให้การสนับสนุน และมีความพึงพอใจต่อนโยบายหลักประกันสุขภาพอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเห็นได้จากการสำรวจประเมินผลของหน่วยงานภาครัฐและโพลต่างๆผมขอชื่นชม กระบวนการขับเคลื่อนเพื่อการพัฒนานโยบายหลักประกันสุขภาพด้วยความเป็นเจ้าของร่วมกันในครั้งนี้ ทำให้ผมเชื่อมั่นว่าจะมีข้อเสนอจากที่ประชุมนำไปพัฒนาต่อยอดเป็นนโยบายหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ นำไปสู่การปรับปรุงคุณภาพมาตรฐานบริการสาธารณสุข กำหนดหลักเกณฑ์ค่าใช้จ่ายเพื่อบริการสาธารณสุข และการจัดการกับปัญหาข้อจำกัดต่างๆเพื่อพัฒนาระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติให้มีความยั่งยืน ด้วยความดูแลเอาใจใส่ของภาคส่วนต่างๆ ทั้งในระดับพื้นที่จังหวัดเขตและระดับประเทศ นะครับ อันนี้ผมอยากจะขอย้ำนิดนึงว่าระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยเป็นหนึ่งใน ไม่กี่เรื่องเท่านั้นนะครับที่ได้มีเห็นความมีส่วนร่วมของภาคประชาชนอย่างแท้จริงถึงกับกำหนดไว้ในกฎหมายตามที่ท่านประธานอนุกรรมการได้กรุณาเรียนไปแล้วว่าตามมาตรา สิบแปด วงเล็บ สิบสาม เนี่ยนะครับกำหนดไว้ชัดเจน แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่ผมอยากจะหวังย้ำว่าความเห็นส่วนต่างๆที่มานั้นผมยังอยากจะให้เป็นความเห็นที่เกิดจาก พวกเราทุกคนผู้ให้บริการนะครับผู้แล้วก็ผู้รับบริการผู้รับบริการเนี่ยเข้ามาให้ความคิดเห็นร่วมกันอย่างสร้างสรรค์เพื่อจะพัฒนาต่อยอดไปเพราะมันเป็นระบบหลักประกันสุขภาพของเราทุกคนของประชาชนและผมหวังว่าการที่ทำให้มีการแบ่ง มีการบอกว่าให้มีการรับฟังความเห็นจากผู้ให้บริการและผู้ร่วมบริการนั้นขอให้อย่าถือเป็นเส้นแบ่งขีดว่าอันนี้คือคนให้บริการคนนี้คือคนร่วมบริการขอให้มองว่าระบบนี้เป็นระบบของเราของพี่น้องประชาชนคนไทยที่ทุกคนจะต้องดูแลรักษาไว้และเรามีส่วนร่วมทุกคนในด้านต่างๆนะครับผมหวังว่าความสามัคคีที่เราเกิดขึ้นนี้จะทำให้เราสามารถพัฒนาระบบหลักประกันสุขภาพซึ่งเป็นสิทธิของประชาชนของเราให้ ยั่งยืนต่อไปนะครับเพราะว่าเราเข้าใจผม คิดว่าทุกคนเข้าใจดีว่า เป้าหมายสูงสุดร่วมกันของทุกคนที่เราทำกันในวันนี้ก็คือการที่จะทำให้ประชาชนคนไทยเนี่ยมีสุขภาพดี มีหลักประกันสุขภาพ ได้รับบริการสาธารณสุขที่มีคุณภาพได้มาตรฐานอย่างทั่วถึงและเป็นธรรมนะครับ งั้นผมขอให้การประชุมในวันนี้เป็นไปอย่างราบรื่นนะครับและบรรลุผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้นะครับครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดประชุมณบัดนี้นะครับ
ค่ะต้องกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะท่านนายแพทย์ประดิษฐ์สินธวณรงค์นะคะแล้วก็ท่านนายแพทย์จรัญตฤณวุฒิพงศ์นะคะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านของการแพทย์และสาธารณสุขค่ะเพื่อเป็นการขอบพระคุณท่านขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งนะคะ ค่ะต่อไปจะเป็นวิดีทัศน์ที่เราได้ประมวลภาพบรรยากาศนะคะทั้ง สิบสาม เขตในการที่พวกเราได้มีโอกาสไปร่วมประชุมนะคะไม่ว่าจะเป็นในเขตของทางภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันออกนะคะรวมไปถึงในกรุงเทพมหานครเองนะคะซึ่งเป็นเขตสุดท้ายที่มีการประชุมปิดท้ายไปเมื่อประมาณต้นเดือนที่ผ่านมานะคะวันนี้เราจะได้เห็นประมวลภาพทั้งหมดก่อนที่เราจะเข้าสู่บรรยากาศของห้องย่อยนะคะที่ ท่านนายแพทย์รัฐพลนะคะเดี๋ยวจะมาแนะนำว่าห้องย่อยจะมีอะไรมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจแล้วเราจะเข้าสู่บรรยากาศกันอย่างไงนะคะห้องประชุมอยู่ตรงไหนเนี่ยนะคะตอนนี้เรามีภาพบรรยากาศทั้งสิบสามเขตอยากชมหรือยังคะ เดี๋ยวถ้าถ้าดูแล้วจำได้ว่ามีภาพเราอยู่ในนั้นด้วยยกมือเลยคะใครยกมือสี่คนแรกมีของรางวัลให้ด้วยดีไหมคะ ค่ะพร้อมไหมคะวิดีทัศน์ของเรา อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> ทำไมรู้ว่ายังไม่พร้อมอะคะถ้าพร้อมก็ต้องขึ้นมาแล้วสิ <laughs> อ่ะค่ะนะคะเดี๋ยวจะได้เห็นนะคะถ้าเห็นว่ามีภาพเราแล้วแล้วมีคนข้างๆยืนยันด้วยนะรีบยกมือเลยนะคะหลังจากที่จบวิดีทัศน์นะคะก่อนที่จะต้อนรับอาจารย์รัฐพลขึ้นเวทีอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่วิดีทัศน์ประมาณเจ็ดนาทีของเราจบแล้วเนี่ยมีรางวัลให้สี่ท่านด้วยนะคะอ่านะคะเดี๋ยวเราได้เห็นกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะแอบดูด้วยว่ามีภาพจริงหรือเปล่านะคะ ฟังรายการวิทยุรายการหนึ่งเขาบอกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงเขาจะไม่เปิดเพลงซ้ำถ้าเปิดซ้ำเนี่ย สามารถที่จะไปโทรไปบอกเลยแล้วเขาจะให้เงินแสนนะคะแต่อันนี้เรามีของรางวัลให้เล็กๆน้อยๆก็ถือว่าเป็นการต้อนรับแล้วก็ สร้างการมีส่วนร่วมในในห้องประชุมของเรากันแล้วกันนะคะ ค่ะ วันนี้ วันนี้มีมีใครที่เดินทางมาตั้งแต่เช้าโดยที่ไม่ได้พักที่นี่บ้างคะ ช่วงที่เรารออ๋อมีหลายท่านเหมือนกันรถติดไหมคะ แต่เราไม่หงุดหงิดใช่ไหมคะ เพราะว่าเรามีความมุ่งมั่น <laughs> ที่จะมาช่วยกันนะคะกลั่นกรองความคิดอันนี้ให้ตกผลึกนะคะบอกได้เลยว่านะคะระบบหลักประกันของเราเนี่ยนะคะจะพัฒนาไปได้ไปได้เนี่ยการมีส่วนร่วมของพวกเราทุกภาคส่วนนี่แหละค่ะนะคะทั้งท่านที่มีความรู้ทางด้านวิชาการทั้งท่านที่มีความรู้ในระดับพื้นที่หรือว่าท้องถิ่นนะคะทั้งท่านที่ประสบปัญหาเองหรือไปเจอข้อมูลต่างๆที่เป็นประโยชน์เองก็เป็นการที่นำข้อมูลต่างๆมารวมกันนะคะแล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะบอกได้เลยว่าระบบหลักประกันนะคะที่รัฐมนตรีของเราบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะการส่งเสริมสุขภาพให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีเป็นสิ่งที่ดีมากๆแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ประชาชนของเราเนี่ย ไม่แข็งแรงหรือต้องเจ็บป่วยต้องได้รับการรักษาเราก็มีระบบหลักประกันสุขภาพตรงนี้รองรับนะคะซึ่งท่านก็เป็นประธานบอร์ดที่ใส่ใจแล้วก็มาประชุมนะคะเป็นประจำทุกเดือนแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากแล้วก็วันนี้ท่านเองนะคะถ้าไม่ติดภารกิจใดท่านก็จะเป็นผู้ที่จะมารับข้อข้อเสนอหรือข้อบทสรุปของพวกเราทั้งเจ็ดห้องด้วยตัวของท่านเองนะคะแต่ว่าถ้าติดภารกิจก็อาจจะไม่สามารถอาจจะต้องส่งผู้แทนมารับมอบตรงนี้นะคะตอนนี้พร้อมแล้วใช่ไหมคะ อ๋อค่ะเดี๋ยวยังไง มี ขัดข้องนิดหน่อยเรื่องของระบบนะคะระบบเสียงนิดนึงนะคะเอาเป็นว่าช่วงนี้นะคะจะขออนุญาตนะคะไปที่เรื่องของการนะคะชี้แจงรูปแบบวิธีการจัดประชุมและฟังความคิดเห็นก่อนที่เราจะชมวิดีทัศน์แล้วกันนะคะเดี๋ยวยังไงได้ชมอย่างแน่นอนเลยก่อนที่เราจะเข้าห้องย่อยนะคะแต่ตอนนี้นะคะดิฉันเองนะคะขออนุญาตนะคะเรียนเชิญนะคะ ท่านนายแพทย์รัฐพลเตรียมวิชานนท์ประธานกลุ่มภารกิจสาขาเขตและการมีส่วนร่วมนะคะที่จะมาเป็นผู้ชี้แจงเรื่องของรูปแบบและก็วิธีการจัดการประชุมรับฟังความคิดเห็นทั่วไปจากผู้ให้บริการในครั้งนี้ค่ะตอนนี้ท่านพร้อมแล้วนะคะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับท่านด้วยค่ะ
ขอบคุณท่านพิธีกรนะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องรายละเอียดชี้แจงนะครับ อาจารย์จรัญท่านมีประเด็นที่จะฝาก ทีมงานรวมถึงผู้เข้าร่วมประชุมอีกครั้งครับกราบเรียนเชิญอาจารย์จรัญครับ ส่วนเรื่องวันนี้นะครับ เรื่องทางเทคนิคเดี๋ยวผมขออนุญาตขอต้องขออภัยนะครับจะขอแก้ไขทางเทคนิคนิดนึงครับ
ครับเรียนท่านผู้เข้าร่วมประชุมที่เคารพนะฮะ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณนะฮะที่ผู้แทนจากเขตต่างๆซึ่งผมได้มีโอกาสไปเยี่ยมแทบจะเรียกว่าทุกเขตเนี่ยนะฮะและวันนี้ ท่านได้เป็นโอกาสที่จะนำความคิดเห็น นะผมอยากให้ครอบคลุมทุกประเด็นที่ที่ท่านรับมานะฮะ ที่ท่านรับมาในประเด็นต่างๆจากทุกเขตเนี่ยที่จะนำเสนอในวันนี้ ซึ่งคิดว่าคงจะแยกออกเป็นสองส่วนแล้วในขณะนี้นะฮะเพราะเราแยกในระดับจังหวัดในระดับเขตมาแล้ววันนี้จะเหลือสองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือส่งให้สำนักงานหลักประกันเนี่ยไปแก้ไขในระดับสำนักงาน ส่วนสุดท้าย ที่ผมจะรับก็คือส่วนที่จะต้องนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการหลักประกัน เพื่อที่จะกำหนดเป็นนโยบายต่อเนื่องในแต่ละปีนะฮะอันนี้คือข้อสรุป อีกอันนึงนะฮะที่อยากจะขอเรียนเป็นการบ้านสำหรับวันนี้ และก็เป็นเป็นประเด็นค่อนข้างเร่งด่วน ซึ่งในการออกไปรับฟังความคิดเห็นในเขตต่างๆนั้น เผอิญโครงสร้างมันยังไม่เกิดเพราะฉะนั้นผมไม่ได้ไม่ได้มีโอกาสไปเรียนรายละเอียดกับ กับทุกเขตนะฮะนั่นก็คือ พี่น้องของเราคงรับฟังข่าวนะฮะ ในประเด็นที่เมื่อการประชุมคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติครั้งหลังสุดที่ผ่านมาเนี่ย คณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้ยกเลิก นะได้ยกเลิกสำนักงาน หลักประกันสุขภาพแห่งชาติระดับจังหวัด ซึ่งแต่เดิมนะฮะสิบปีที่ผ่านมานั้นเนี่ย ก็ได้กำหนดให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเนี่ย เป็น สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เขตระดับจังหวัด เพราะฉะนั้นการจัดสรรงบประมาณพร้อมทั้ง งาน ที่จะไปดูแลเรื่องสุขภาพของในระดับจังหวัด ก็มอบเงินไปให้ที่ระดับจังหวัด ระดับจังหวัดก็จะดูแลเงินในส่วนนี้บริหารเงินในส่วนนี้เพื่อที่จะดูแลเรื่องสุขภาพ ดูแลเรื่องสาธารณสุขของจังหวัด ประเด็นมันก็คงจะเป็นเรื่องของ พวกเราคงทราบนะที่อยู่ในเครือข่ายนี่ ที่เราเรียกว่า พี พี เอ หรือ งานส่งเสริมสุขภาพป้องกันควบคุมโรค ระดับพื้นที่ นะฮะ Area Oriented เนี่ยนะฮะ ซึ่งแต่ละพื้นที่แต่ละเขตแต่ละจังหวัด ปัญหาสาธารณสุขในแต่ละช่วงเวลา มันจะต่างกันนะฮะ อย่างเช่นเนี่ย ทางอีสานเนี่ยนะฮะ พอหน้าแล้งปั๊บเนี่ย หรือหน้าสงกรานต์ชาวบ้านกลับไปเนี่ยอหิวาละ อหิวาจะไปลง จุดกระจายที่ขอนแก่นแล้วก็จะกระจายไปตามจังหวัดอันนี้ผมยกตัวอย่างแค่แค่หนึ่งตัวอย่างนะฮะเพราะฉะนั้นเงินจำนวนนี้ คือเงินส่งเสริมป้องกันและควบคุมโรค เฉพาะพื้นที่เฉพาะจังหวัดเฉพาะช่วงเวลาเนี่ย ตอนนี้ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็น สำนักงานหลักประกันสุขภาพเขตระดับจังหวัดแล้ว ก็อยากจะขอมอบการบ้านก่อนที่ท่านจะแยกไปใน ในเจ็ดด้านเนี่ยนะฮะ ในเจ็ดด้านเนี่ยแต่ละด้านของท่านเนี่ยนะฮะ ซึ่งต่อไปนี้เนี่ยมันก็จะมีภาระงานที่จะเพิ่มขึ้นมาคือเรื่องของการ ส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรค ควบคุมโรคท้องถิ่นควบคุมโรคตามฤดูกาลขึ้นมาอีกการบ้านหนึ่ง เพราะนั้นท่านอาจจะเอาประเด็นต่างๆที่สรุปมาจากภูมิภาคจากเขตของท่านแล้ว เติมอันนี้เข้าไปด้วยนะฮะ ในด้านของมันมันจะเกี่ยวข้องทุกด้านนะฮะทั้งด้านบริหารจัดการประเภทและขอบเขต มาตรฐาน การบริหารสำนักงานบริหารสำนักงานอาจจะไม่เกี่ยวอันนี้เป็นเรื่องของสปสชละแต่เรื่องของการบริหารกองทุนท้องถิ่นเนี่ย กองทุนท้องถิ่นเอ๊ะมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเข้ามาบทบาทงานในหน้าที่ก็จะคล้ายคลึงกัน คล้ายคลึงกันมันจะลงลึกไปยังไงคณะกรรมการ ระดับท้องถิ่นคณะกรรมการ กองทุนท้องถิ่นเนี่ยจะมีบทบาทมากยิ่งขึ้นอย่างไร เนี่ยทั้งเขตทั้งเขตจะต้องเป็นตัวอย่างเป็นเป็นเป็นการบ้านด้วยนะฮะเพราะเงินที่เคยไปลงจังหวัดตอนนี้อาจจะไปลงที่เขตอาจจะนะอาจจะไปลงที่เขตเขตของสปสชนะแล้วเขตจะจัดสรรอย่างไรเพื่อที่จะควบคุมดูแล ในบทบาทหน้าที่ที่ผมเรียนเนี่ยนะฮะ บทบาททางด้าน กองทุนหลักประกันกองทุนหลักประกันที่ผมเรียนเนี่ยทางสำนักงานก็คงจะหาวิธีการที่จะจัดสรรเงินตรงนี้ไปเพื่อให้มันสอดคล้องกับกับความต้องการของของท้องถิ่นของพื้นที่ นะสุดท้ายก็เกี่ยวกับเรื่องของการมีส่วนร่วมของประชาชนการคุ้มครองสิทธิอะไรพวกนี้ให้คิด ให้คิดรวมไอ้ตรงนี้เข้าไปด้วยนะอันนี้ผมอยากจะขอฝากเป็นการบ้านเพราะว่ามันเหตุบังเกิดเพราะว่าหนึ่ง ตุลาห้าเจ็ดเนี่ย หนึ่งตุลาห้าเจ็ดเนี่ยยกเลิกสาขาจังหวัดละ เงินที่ลงไปในปีห้าแปด